สวัสดีครับ ผมเคยทำคลิปไปนะฮะเกี่ยวกับความสามารถในการป้องกัน UV ของตัว slab ของบริษัทเกรดการ์ดต่างๆนะฮะแต่ก็มีคำถามว่าเฮ้ยแต่ถ้าเราไม่ส่งเกรดการ์ดเนี่ยเราจะสามารถป้องกันการ์ดเราจากแสง UV ได้ไหมนะซึ่งบางคนบอกว่าเอ้ยมันก็มี magnet นี่นะใช่ครับคราวนี้เองเนี่ยผมก็เลยไปหา magnet มานะฮะเราจะมาทดลองกันว่า ไอ้ magnet ที่เขาเคลมกันว่ามี UV protection เนี่ยมันสามารถที่จะ protect UV ได้จริงไหมต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้สปอนเซอร์จากที่ไหนเลยเพราะงั้นเนี่ยหมายความว่าผมสามารถที่จะพูดอย่างตรงไปตรงมาได้ครับตามข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไป discredit นะครับบริษัทผลิต magnet แต่ที่เลยแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่สำหรับคนรักการ์ดและคนสะสมการ์ดอย่างผม หรือว่าอย่างทุกๆคนเนี่ย น่าจะต้องรู้นะครับ ผมเนี่ยไปเอา magnet เนี่ยที่มีขายตามท้องตลาดมาแล้วกัน 5 ชนิดนะครับ 5 ยี่ห้อกัน 5 ยี่ห้อ อันแรกเลยนะครับก็คือการ์ดยี่ห้อ Ultra Pro นะครับซึ่งอันนี้เองเนี่ยเขาเคลมแน่นอนว่าเป็น UV protection ซึ่งเขาก็บอกเลยนะครับว่า ไอ้ที่เขาสามารถที่จะป้องกัน UV ได้เนี่ยเพราะว่าเขาใส่ UV blocking additive นะก็คือสารเติมแต่งที่ใช้ในการบล็อกไอ้ตัว UV เนี่ยไม่ให้ไปโดนการ์ดของเรานะครับซึ่งอันเนี้ยราคา 115 บาท อันนี้ ยี่ห้อ BCW นี่ผมคาดว่าน่าจะเป็นของเมืองนอกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเคลมว่าเป็น UV protection เหมือนกันนะครับอันนี้ราคา 110 บาทนะครับ อันนี้เป็น magnet ของไทยเป็นของเพจฟินการ์ดนะครับ ซึ่งผมก็ใช้บ่อยเหมือนกันอันนี้ซึ่งเขาก็เคลมว่าเป็น UV protection นะครับ นี่ราคา 70 บาทนะถูกลงมาเยอะมากนะครับ จากของเมืองนอกนะฮะ อันนี้นะครับเป็น magnet ของ เพจ plus 66 นะฮะซึ่งอันนี้ผมซื้อไว้นานแล้วนะครับ ผมเลยไปดูราคาที่เขาขายตอนเพจตอนนี้ขายอยู่แค่ 49 บาทแค่นั้นเองนะฮะอันนี้ถูกสุดๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแล้วก็อันนี้เป็น magnet ของจีนนะครับ ซึ่งต้องบอกกันว่า เขาไม่ได้บอกนะว่ามันป้องกัน UV ได้หรือเปล่านะครับ เพราะงั้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะอันนี้เขาไม่ได้เคลมนะอาจจะไม่ได้ป้องกัน UV ก็ได้นะครับซึ่งอันนี้ราคา 39 บาทนะครับ ซึ่งผมก็ส่ง magnet ทั้ง 5 อันเนี้ยนะครับไปวิเคราะห์ที่แลบนะฮะผลเป็นยังไงเราไปดูกันครับ นี่ผมก็ได้ผลวิเคราะห์มาแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของ UV protection กับตัวที่เป็น เกรดการ์ดมาแล้วนะครับหลักการจะคล้ายๆกันเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ใช้เครื่องที่เรียกว่า UV vis spectrometer นะครับ แล้วเราก็เอาไว้ตัว magnet เนี่ยนะครับใส่วางไว้ตรงนี้นะฮะนี่วางไว้อย่างนี้เลยนี่คือด้านข้างนี่คือด้านหน้านะครับเราก็ยิงตัวแสง UV กับ visible light เนี่ยทะลุไปปุ๊บเราก็จะมีตัว detector คอยรับว่า ปริมาณของรังสี UV หรือว่าไอตัว visible light เนี่ยมันผ่านไปได้เท่าไหร่ หรือว่าหมายความว่าถ้ายิ่งผ่านมากก็แสดงว่าตัว magnet แล้วเนี่ยก็ absorb ได้น้อยใช่ไหมฮะเพราะงั้นเนี่ยเราก็ report ออกค่าออกมาเรียกว่าเป็นค่า ค่าการดูดกลืนนะฮะหรือว่าเรียกว่า absorbance หมายความว่าถ้ามันยิ่งดูดกลืนมากๆเนี่ยก็หมายความว่า เต้าแสง UV พวกนี้ก็จะผ่านไปถึงการ์ดเราได้น้อยลงนะหมายความว่ายิ่งดูดกลืนมากๆก็ยิ่งดีถูกไหมครับซึ่งอันนี้ผมก็ กระจายออกมาให้ดูนะว่ามีทั้งแสง UV แล้วก็ visible light นะครับ แล้วไอ้ตัว UVA เนี่ยก็จะแบ่งเป็น UVC UVB แล้วก็ UVA ด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบอกว่า UVC นี่อันตรายสุดเลยนะครับแต่ว่าโชคดีเลยที่ว่า โลกเราเนี่ยมีชั้นบรรยากาศซึ่งสามารถที่จะ protect เจ้าตัว UVC ได้เพราะงั้นเนี่ยที่พื้นโลกเนี่ย UVC ถึงมีน้อยมากๆเลยนะครับซึ่ง 95% ของ UV ที่บนพื้นโลกที่เรา เจอกันเนี่ยก็คือ UVA แล้วก็อีก 5% เป็น UVB นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าอันนี้นะครับเป็นตัวสเปกตรัมหรือเป็นผลของตัวที่เป็นการ์ด เป็นผลของ Magnet Ultra Pro นะครับเห็นว่าโหดีมากเลยนะเพราะว่ามันดูดกลืนนะฮะตั้งแต่ UVC UVB UVA เกลี้ยงเลยนะครับหมายความว่าไม่มีรังสี UV ไหนผ่านตัว magnet ตัวนี้มาถึงการ์ดเราได้เลยนะครับแล้วก็เห็นไหมฮะพอมาถึงช่วงที่เป็น visible light เนี่ย การดูดกลืนต้องต่ำมากๆนะฮะเพราะว่าถ้ามันดูดกลืนอีกหมายความว่าจะไม่มีแสงใดผ่านออกมาเลยนะหมายความว่าไอ้ตัว magnet ก็จะทึบแสงเลยไหมฮะงั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่า ช่วงที่เป็น visible light เนี่ยอันนี้นะฮะเห็นไหมต้องแทบไม่ดูดกลืนเลยซึ่งอันนี้ ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะสำหรับตัว Magnet Ultra Pro นะครับต่อไป BCW คล้ายๆกันเลยไหมฮะว่ามันดูดกลืนทั้ง UVC UVB UVA แล้วก็ปล่อยเจ้าช่วงที่มันเป็นvisible light เนี่ยออกมานะฮะโหมาอันนี้ ชัดเจนมากนะครับ เคลมได้ถูกต้องเลยนะฮะป้องกัน UV ต่ออันนี้ต่อไปเป็น อันนี้ ก็เป็นการ์ดของไทยเป็นตัว magnet ของไทยนะของฟินการ์ดนะฮะซึ่งโอ้โหดูนะฮะ คล้ายๆกับ ของเมืองนอกเลยก็คือสามารถดูดกลืนตั้งแต่ UVC UVB UVA แล้วก็เห็นไหมฮะ นี่ visible light เนี่ยก็แทบไม่ได้ดูดกลืนเลยเห็นไหมฮะ ซึ่งราคาถูกกว่านี้เยอะด้วยไหม ต่อไปอันนี้เป็นของ Magnet ตัวเพจ P66 นะฮะซึ่งบอกว่าอันนี้เนี่ยเห็นไหมฮะดู UVC ได้ UVB ได้ระดับหนึ่ง UVA เนี่ยได้น้อยลงหน่อยนะครับซึ่งอันนี้ก็หมายความว่าตัว Magnet เนี่ยอันนี้เองเนี่ยก็อาจจะดูดกลืนรังสี UV ได้ไม่ได้ดีเท่ากับ ตัว 3 อันหน้าก่อนหน้านี้นะครับซึ่งอันนี้ก็บอกว่าอันนี้ก็ถูกกว่า เกือบครึ่งหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันเลยนะครับกับ magnet ของจีนฮะก็เหมือนกันเลยคือดูด UVC ได้ B ได้ระดับหนึ่ง UVA เนี่ยโอ้โหแทบไม่ได้เลยถูกไหมครับ ซึ่งอันนี้ก็หมายความว่าทั้ง ตัว ของ P66 กับตัวไอตัว magnet ของจีนเนี่ยเองเนี่ย ไม่อาจจะไม่ได้ค่อยมีความสามารถที่จะ protect UV มากเท่าไหร่โดยเฉพาะตัวที่เป็น UVA ซึ่งมีมากนะครับบนพื้นโลก อย่างที่บอกว่าผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของตัว slab ของเกรดการ์ดโดยนี้ผมจะมาเปรียบเทียบกันเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะสีแดงนี่คือ Ultra Pro Magnet นะครับส่วนสีดำอันนี้คือ PSA slab ของ PSA เลยนะครับส่วนสีน้ำเงินอันนี้ของ P66 เห็นชัดไหมว่าเต้าตัว slab ของ PSA เอาจริงเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของความสามารถในการที่จะ protect UV เนี่ย สู้ magnet ไม่ได้เลยนะครับสู้ magnet ของ Ultra Pro ไม่ได้เลยนี่โอ้โห Ultra Pro นี้ชนะขาดนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอตัว P66 Magnet ที่เมื่อกี้เนี่ยก็ใกล้เคียงนะฮะการดูดกลืนของ UV เนี่ยหรือการ protect UV เนี่ยใกล้เคียงกับ PSA slab เลยไอ้ข้อมูลพวกนี้เองเป็นแค่หนึ่งมุมแค่เองนะครับเพราะว่าเรื่องของการเลือก magnet เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของ UV อย่างเดียวนะฮะเรื่องของ quality ของตัวพลาสติกด้วยนะครับไม่ต้องเป็นพลาสติกที่เป็น acid free นะฮะงั้นมันก็จะมาทำลายการ์ดเราแล้วก็เรื่องอย่างเรื่องของ ความแนบสนิทของตัว magnet ด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องมา วิเคราะห์ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมบอกว่าการเลือก magnet เนี่ยมันอาจจะต้องดูหลายๆมุมซึ่งอันนี้เองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Daddy ARM's Collectibles ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ